สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแจกสูตรนะครับ สูตรหมักหมูพวงนะครับ เนื่องจากมีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ สอบถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับว่าเอออยากได้สูตรนั่นนะหมักหมูพวงเนี่ย หมักยังไงจะเอาไปทำรายได้ไปสร้าง สร้างเป็นอาอาชีพนะครับ เราจึงจะมาบอกสูตรกันแบบไม่มีกักเลยนะครับ เริ่มต้นก็คือเมื่อคุณหมักหมูเสร็จแล้วครับ เราใช้หมูเป็นหมูสันคอนะครับ หมูสันนอกเนี่ย ของเราตอนนี้ใช้เป็นสิบกิโลนะครับสิบกิโลในกระมังที่ที่เห็นนะครับสิบกิโล ใส่เกลือไปสี่ถุงนะครับสี่ถุงที่ว่าเกลือไอโอดีนเป็นถุงนะครับถุงที่เขาขายเป็นแพ็คๆอ่ะ ใส่เกลือไปก่อนสี่ถุงนะครับ สี่ถุงเสร็จ อ่าคั้นให้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับให้เกลือมันไป ซึมเข้าในผิวของ เนื้อเรานะครับ เมื่อใส่เกลือเสร็จแล้วนะครับอ่าตามด้วยลุงชูนะครับ ลุงชูก็ใส่ตามปริมาณที่แบบเห็นสมควรครับ ใส่น้อยอร่อยน้อยใส่มากอร่อยมากนะครับใส่ไปเลยนะครับใส่ลุงชูเสร็จ คนครับคนเหมือนเดิมครับคนเรื่อยๆครับ สำคัญคือการคนให้เข้ากันนะครับ ต้องใช้แรงเยอะนิดนึงนะครับเพราะปริมาณหมูมันเยอะนะครับของเราใช้หมูสิบโลนะครับ อ่าก็ลองดู ส่วนทุกท่านที่จะเริ่มต้นก็แนะนำเป็นเริ่มต้นที่สี่โลห้าโลก่อนนะครับปริมาณก็จะลดลงนะครับจากอ่าสิบโลใส่เกลือสี่ถุงเนี้ย ก็อาจจะห้าโลก็ใส่เรือสักใส่เกลือสักไอ สองถุงนะครับอ่าอันนี้ก็คือน้ำตาลนะครับน้ำตาลปี๊บน้ำตาลโตนดครับ หนึ่งก้อนก้อนครึ่งกิโลนะครับใส่ไม่หมดนะครับใส่ประมาณ สามขีดถึงสี่ขีดนี่แหละอ่าเราก็ใส่ ใส่เสร็จแล้วก็คั้นนะครับ คั้นให้เข้ากัน อ่าตัวเนี้ยน้ำตาลโตนดเนี่ยเราต้องใส่ เนี่ย ไอ้น้ำมันหอยเข้าไปเพื่ออะไร เพื่อมีน้ำที่จะไปละลายเอ่อ น้ำตาลโตนดด้วยแล้วก็ น้ำมันหอยก็จะช่วยในความความหอมนะครับเวลาเราทอดทอดเสร็จเนี่ย กลิ่นน้ำมันหอยน้ำมันหอยกับหมูเนี่ยมันจะหอมมากเลยนะครับ มันจะดึงลูกค้าให้เราเนี่ยเนี่ยไอตัวนี้แหละคือน้ำมันหอยนี่แหละ ส่วนที่ลืมบอกไปคือแต่แรกคือคือเราหมักเสร็จแล้วเนี่ยไอเราเราแล่เลือบหมูเสร็จเนี่ย เราตำกระเทียมใส่ด้วยนะครับ ตำกระเทียมใส่ด้วยเพื่ออะไร กระเทียมก็มีเอ่อมีสรรพคุณดับกลิ่นสาบกลิ่นคาว เวลาเราทอดเนี่ย ทอดแล้วเขากลิ่นกระเทียมเขาก็จะหอมขึ้นมา เราสามารถเรียกลูกค้าได้โดยที่ไม่ต้องปริปากพูดก็คือกลิ่นเนี่ยมันจะลอยไปเตะจมูกลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าก็จะมาซื้อเราเองอ่า มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ อ่ากระเทียมก็ใส่ในปริมาณที่พอดีครับไม่เยอะไม่มาก นะครับ เมื่อใส่ ส่วนผสมที่มันครบแล้วก็คั้นนะครับ คั้นจนแบบ ให้มันเข้าที่อะครับ คั้นให้มันงวดให้น้ำตาลมันละลาย ให้มัน เข้าไปในทุกที่ทุก ขุมขนของหมูอ่ะคั้นไปเรื่อยๆนะครับ พอพอหลังจากนี้พอคั้นเสร็จแล้วก็จะเป็นวิธีการเสียบพวงอ่าเดี๋ยววันหลังเราจะทำมามาสาธิตวิธีการเสียบพวงให้ดูอีกทีนะครับ วันนี้ก็ขอ อ่าแจกสูตรการหมักหมูพวงก็เพียงเท่านี้นะครับอ่าหมักใครจะไปเอาไปทำวิชาชีพก็ทำได้นะครับทำทอดให้ลูกให้หลานกินก็ทำได้นะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจนะครับ ส่งข้อความข้อความมา อ่า ที่เพจวิรินทิพย์ส้มตำได้นะครับใน เฟซบุ๊ก นะครับ เอ่อ โซสอบถามหลังไมค์ก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ห้า สาม ศูนย์ สอง ห้า ห้า นะครับ ยินดีแบ่งปันนะครับ เราช่วยกันทำมาหากินครับ ขยันทำมาหากินชีวิตเราจะได้ไม่ลำบากนะครับ ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืม ขอฝากอย่างหนึ่งนะครับ ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆ มาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูกันต่อไปนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ลากันแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ